สวัสดีค่ะ วันนี้มีโรงทานไอติมนะคะ จากคุณหมอตุ้ยนะคะ เชิญมาเลยนะคะ อันนี้เป็นพระป่าวัดภูหลวงมาจาก แม่ เอฟ ซี พี่แนนเป็นเจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพพระป่าโอ้ประธาน พี่แนนกล้าแม่พัสยา แล้วก็แม่เพนพุทธนะคะ แล้วก็แม่แม่ทุกคนด้วยรวมกัน ประมาณสิบหกคนนะคะ อืม แล้วก็มีสายของเมืองสกลของพี่อุ้ม แล้วก็ ทางบุรีรัมย์ด้วยนะคะ จะมาสมทบกันนะตอนเย็นนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นโรงทานของคุณหมอตุ้ยไอศกรีมนะคะ ขอบคุณคุณหมอตุ้ยเด้อ มาถึงแล้วก็ได้ ถวายพระอาจารย์แล้วนะคะ พระก็เริ่มทยอยมาต่าง ทีมงานพี่ผลพี่ทวี พี่ผลทวีแล้วก็พี่ อะไรอีกเนาะอยู่เมืองสกลนะคะ ก็ได้มา รวมกันอยู่ที่วัดเราแล้ว อยู่ข้างในนู่นนะคะกำลังทำกับข้าวกันอยู่เตรียมของ ต้อนรับ ตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นแล้วก็พวกนี้ก็ถวายแล้วก็คือเสร็จ นะคะ เอามา ทำคอสะพานเนาะหนูก็ไม่ได้รับไปดู คอสะพานเราชำรุด ค่ะ ก็เลยจะพระอาจารย์ก็จะเสริมเสริมตรงคอมันหนาสะพานวัดภูหลวงของเราตรงที่ทางเข้ามานะคะ ขอบพระคุณคุณหมอตุ้ยแล้วก็ขอบพระคุณทีมงานแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกหน่วยงานทุก สายด้วยนะคะ ขอให้บุญนั้นกลับไปหาแม่แม่ เอฟ ซี ร้อยเท่าพันเท่านะคะ สาธุบุญด้วยสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน ตลอดไปเด้อขอบคุณค่ะ